บอนสีลูกไม้ที่ฟาร์มคุณแม่เป่งค่ะ ต้นนี้นะคะแล้วปลูกเขาไว้อยู่นอกตู้ค่ะ ช่วงนี้นะคะ บอนสีนอกตู้เนี่ยต้องได้รับการบำรุงแล้วก็ได้รับการดูแลอย่างเอาใจใส่นะคะ เพราะว่าเขาเข้าหน้าร้อนแล้วค่ะ นี่ค่ะ มาดูดินของเขานะคะ บอนสีต้นนี้ที่อยู่ด้านนอกตู้เนี่ย ก็จะเห็นว่าดินเขายังร่วนอยู่นะคะ ก็คือดินดีมากๆค่ะ แต่ว่าเขาขาดอะไรไปรู้ไหมคะ เขาขาดใบไม้ค่ะ เราเลยต้องทำการเติมใบไม้นะคะ เติมใบก้ามปูลงไปค่ะ เพื่อเติมสารอาหารแล้วก็ไนโตรเจนนะคะ ให้กับต้นบอนสีค่ะ ต้นบอนสีลูกไม้ต้นนี้ของเราก็จะได้ออกมาเป็นพุ่มแล้วก็สวยนะคะ ใบใหญ่ทิ้งใบช้านะคะ นี่ค่ะ เติมสารอาหารนะคะ เขาได้ออกมามีใบแทงหลอดเร็วนะคะ มีใบเยอะๆค่ะ เนี่ยค่ะ บอนสีที่อยู่นอกตู้เนี่ยต้องดูแลนะคะ ดูแลด้วยความเอาใจใส่นะคะ เพราะว่าด้านนอกตู้อะเราไม่ได้ควบคุมอุณหภูมิ หรือว่าควบคุมสภาพแวดล้อมเขาเหมือนในตู้ค่ะ นี่ค่ะ พอเราเติมใบไม้นะคะ เติมดินให้เขาเนี่ย เราก็จัดการรดน้ำค่ะ ที่สำคัญนะคะ ถาดรองน้ำค่ะ ต้องใส่น้ำในถาดรองน้ำอย่าให้ยุบนะคะ อย่าปล่อยให้แห้งค่ะ ช่วงหน้าร้อนเนี่ยน้ำเขาจะแห้งเร็วมากเลยค่ะ น้ำในถาดรองน้ำ ต้นนี้ค่ะมีชื่อว่าไก่อมรินทร์นะคะ ก็เป็นบอนสีอีกต้นหนึ่งที่เราปลูกอยู่นอกตู้ค่ะ ดูสิคะ ดินเขาเริ่มยุบนะคะ แต่ว่าเนี่ยพอเราพรวนดินดูอะดินน่ะเขายังร่วนอยู่เลยค่ะ ก็คือดินดีค่ะ แต่ว่าใบไม้ไม่ค่อยมีนะคะ ต้องเติมใบไม้เช่นกันค่ะ ก็จะเติมใบกัมปูนะคะ ลงไปค่ะ เพื่อเพิ่มสารอาหารค่ะ พอใส่ใบกัมปูเสร็จเนี่ยเราต้องรดน้ำให้เขาด้วยนะคะ บอนสีนอกตู้นะคะ ต้องได้รับการดูแลเอาใจใส่มากกว่าบอนสีในตู้ค่ะ เพราะว่าบอนสีในตู้เนี่ยเรามีน้ำหล่อเขาไว้ตลอดนะคะ แต่ว่านอกตู้อะเราต้องใส่น้ำไว้ในถาดรองน้ำค่ะ ถ้าน้ำแห้งต้องคอยเติมน้ำค่ะ อย่าให้น้ำแห้ง แล้วก็รดน้ำเขานะคะ วันละสองครั้งค่ะ ช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็นนะคะ นี่ก็เป็นวิธีการดูแลบอนสีนอกตู้ของฟาร์มคุณแม่เป่งค่ะ